สำหรับใครนะคะที่ตามหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งปีใหม่ไมล์น้อยนะคะคันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะกับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V Minor Change นะคะรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ แปดหมื่น กิโล สภาพตัวรถจะเป็นยังไงกันนั้นนะคะ รับชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ เจอเจอกับพวกเอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้เอมมี่อัปเดตเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งค่ะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V Minor Change นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลค่ะนะคะสำหรับใครท่านใดชมคลิปนี้แล้วแล้วสนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ชมด้านหน้ากันเลยค่ะพี่เราเริ่มจากด้านหน้ากันค่ะสำหรับไฟหน้านะคะคันนี้นะไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi-Beam แอล อี ดี นะคะพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ Follow Me Home ค่ะนะคะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะที่เป็นกระจังหน้าเส้นสายลายโครเมียม สวยงามเป็นเอกลักษณ์นะคะดูคลาสสิกทันสมัยมากๆค่ะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าสีดำเป็น No Black นะคะสวยงามมากๆเลยนะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าที่มีมาให้ สองตำแหน่งด้วยกันค่ะป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ สามเก้าสามห้า กรุงเทพมหานคร สนใจคันนี้จับจดจำป้ายไว้นะคะแล้วก็แจ้งน้องแอดมินได้เลยค่ะ ในส่วนตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันโค้งมนสวยงามชัดเจนนะคะ ไม่มีสีชิ้นใดชิ้นหนึ่งเพี้ยน ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ ออกแดดนี่จะออกโทนเหลืองๆหน่อยนะ สีสวยค่ะนะคะ พี่ดูเลยเหลี่ยมสันสวยงามมากๆนะคะ ในส่วนตัวล้อแม็กค่ะพี่คันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ แม็กนี้เป็นแม็กสีเทาควันบุหรี่สวยงามมากๆ มาพร้อมกับยางยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ได้ยางใหม่เลยใช้งานได้ยาวๆค่ะ ในส่วนตัวซุ้มล้อด้านในนะคะ พี่ดูเลยนะ รอยซุ้มล้อเม็ดอาร์ครอยน็อตจากศูนย์ ยังคงสภาพเดิมนะคะ โช้คไม่มีร่องรอยแตกร้าวคราบสนิมไม่มีค่ะนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างค่ะ พับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ ดามจับเปิดประตูเป็นโครเมียม แล้วก็นี่เลยค่ะ ติดคิ้วกันสาดตรงรุ่นมาให้แล้วทั้ง สี่ บานนะคะ สวยงามมากๆค่ะคันนี้ ในส่วนตัวภายในนะคะ เรามาชมภายในกันค่ะพี่ภายในนะคะ เราเริ่มจากแผงประตูข้างคนขับกันก่อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมโรงงานหมดเลยนะคะพี่ขาไม่มีการเปลี่ยนหรือการแกะขอบประตูออกมานะคะ ประตูไม่มีการชำรุดภายในไม่มีร่องรอยสนิม เม็ดอาร์คไม่หาย หัวน็อตเดิมๆโรงงานเหลี่ยมสันสวยงามค่ะนะคะ มีนี่ด้วยค่ะกันรอยนะคะ ทางขึ้นนะกันรอยกันรอยนี่ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยพี่ๆนะคะ กันรอยโตโยต้า ในส่วนตัวเบาะให้ดูเบาะข้างคนขับก็เป็นเบาะไฟฟ้านะคะสำหรับ Fortuner เบาะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวค่ะหนังสวยๆตึงๆอย่างนี้นะคะเจ้าของเดิมนี่ดูแลรักษาค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วก็ตัวรถนะคะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวหลังนะคะอำนวยความสะดวกสบายนะคะโดยห้องผู้โดยสารที่กว้างขวางนะคะรับ อ่าเบาะที่นั่งแถวกลางนะมีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำให้นะคะไม่พอนะคะมีที่เสียบ ยู เอส บี ด้านหลังให้ครบเลยสำหรับคันนี้แล้วแอร์นะคะมีทุกมีทุกโซนมีทุกเบาะเลยนะคะที่นั่งสามแถวนี่แอร์มีมีทุกโซนนะคะเย็นสบายถึงใจเลยนะคะโครงสร้างขานะคะประตูนะด้านหลังโครงสร้างเดิมสวยสนิทนะคะหัวน็อตรอยสีพวกนี้เดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่นะคะนี่ประตูเห็นไหมคะแผงจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะแล้วก็ตกแต่งด้วยเส้นสายสีเงินนะคะสวยงามมากๆดูคลาสสิกค่ะตรงฉบับกับ Fortuner เลยในส่วนตัวล้อแม็กด้านหลังนะคะแม็ก ก็ขอบสิบแปดเหมือนกันค่ะนะคะแม็กไม่มีรอยซ่อมรอยดุ้งนะยางยี่ห้อเดียวกันปีเดียวกันทั้งสี่เส้นเลยตัวนี้ นะคะซุ้มล้อด้านหลังนะคัสซีไม่มีเว้าไม่มีโค้งนะคะคัสซีเดิมเลขตัวถังเดิมนะคะสนิมไม่เกาะไม่กินค่ะนะคะรถใช้งานในกรุงเทพนะคะลูกค้าสบายใจได้เลยนะเรื่องสนิมเรื่องช่วงล่างค่ะ ในส่วนตัวด้านท้ายนะคะด้านท้ายก็สวยงามนะเอกลักษณ์ไม่แตกต่างจากตัวโฉมหน้านี้สักเท่าไหร่ไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding เส้นคมๆสวยงามนะคะตัดแต่งด้วยกรอบสีดำโดยรอบสวยงามมากๆนะคะแล้วด้านหลังมีคิ้วโครเมียมขนาดใหญ่เลยนะคาดตลอดไฟท้ายนะคะพร้อมกับตัวโลโก้ Fortuner เป็นอักษรนูนสวยงามมากๆค่ะนะคะแล้วฝาท้าย อัตโนมัติค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นอ่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะแบบใหม่นะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะหรือใครจะไปติด kick sensor เพิ่มก็ได้นะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ kick sensor มานะคะแล้วก็ตัวโครงสร้างให้ดูโครงสร้างเลยนะฝาท้ายฝาท้ายเดิมๆเลยค่ะนะคะน็อตไม่มีขยับโครงสร้างสวยงามมากๆค่ะพี่รับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของเรามีการตรวจเช็คสภาพตัวรถนะคะเช็คประวัติศูนย์เข้ามาเบื้องต้นแล้วลูกค้าซื้อกับเราได้ความสบายใจแน่นอนค่ะนะคะโครงสร้างให้ดูนี่น็อตยึดไฟท้ายเดิมสนิทเลยนะคะน็อตยึดไฟท้ายก็คือเบาะที่นั่งแถวหลัง นะคะ Fortuner Signature ของเขาเลยก็จะเป็นแบบแขวนเนาะเบาะแถวสามก็จะเป็นแบบแขวนนะคะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะคะแต่ดูคลาสสิกค่ะนะคะ Fortuner โฉมแรกยันปัจจุบันก็ยังใช้คอนเซ็ปต์เดิมนะคะคือ เบาะแบบแขวนเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็นี่มีกล้องหลังมาให้นะกล้องมองหลัง อ่าตัวนี้ สภาพดีนะคะบอกเลยว่าสภาพดีโดยรวมดีแน่นอนนะคะคันนี้ โช้คด้านหลังนะคะ ไม่มีเสียง ปกติจะได้ยินเสียงหมาหอนเนาะนะคะ ไม่มีตัวนี้นะ ใหม่เอี่ยมเลยได้รถปี ยี่สิบเอ็ด โครงสร้างไม่ต้องพูดถึงค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาให้ดูกันชัดๆ รอยน็อตรอยเม็ดอาร์คต่างๆทุกอย่างนะคะ บ่งบอกถึงความเดิม เอกลักษณ์เดิมๆโรงงานนะคะ ออกจากศูนย์ยังไงวันนี้เพชรยนต์ก็อย่างนั้นเลยค่ะพี่ อ่า เบาะ เห็นไหมคะ เบาะหนังสีดำ หนังตึงๆทุกบาทุกใบนะคะ ไม่มีร่องรอยขาด ไม่มีรอยยับ โครงสร้างเดิมสวย นะคะ เดี๋ยวเอมี่ขออนุญาตขึ้นด้านในหน่อยนะคะ ขออนุญาตค่ะนะคะ เดี๋ยว ให้ดูกันชัดๆเลยปึ๊บ กดปุ่ม Full Start นะคะ กุญแจนี่เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะค่ะ สามารถเปิดปิดนะคะ ส่งเสียงร้องเวลาหารถไม่เจอได้ หรือเปิดประตูด้านท้ายโดยการกดค้างไว้ สาม วินาทีนะคะ ในการสตาร์ทรถนะคะ ลูกค้าจ๋าเหยียบเบรกนะ แล้วก็กดปุ่ม Engine Start นะคะ กดแค่ทีเดียวพอไม่ต้องกดค้าง แค่นี้พอค่ะ เครื่องก็ติดแล้วนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction จัดเต็ม ทั้งซ้ายและขวา ฝั่งขวานะคะ จะ control ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลค่ะ ให้ดูเลขไมล์กัน แปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้ ไม่กอไม่กลับ ตรวจสอบได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ด้านซ้ายนี้จะ control ตัวเครื่องเล่นเครื่องเสียงหน้าจอวิทยุนะคะ นี่หน้าจอวิทยุของเดิมโตโยต้าค่ะนะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มครบครันเลยนะคะ มีระบบ Navigator อะไรพวกนี้ครบถ้วนหมดเลย เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงดูหนังได้หมดเลย ส่วนแอร์นะคะ แอร์นี้เป็นแอร์ Dual Zone นะ เป็นแอร์ระบบอัตโนมัติ แยกอิสระคู่หน้า ปรับอุณหภูมิได้เลยค่ะนะคะ บางบ้าน ภรรยาขี้หนาวผัวขี้ร้อนปรับได้เลยเอาตามใจชอบนะคะในส่วนตัวคอนโซลกลาง ตกแต่งลายไม้สวยงามมากๆค่ะนะคะ เกียร์นี้เป็นเกียร์อัตโนมัติขั้นบันได เกียร์ของโตโยต้าบอกก่อนเลยว่าเป็นเกียร์ที่เข้าเกียร์ง่ายนะ ไม่หลงเกียร์ความจำง่ายๆเลยตัวนี้ ในส่วนตัวโหมดนะคะ จะมีโหมด Eco โหมด Power Mode อะไรพวกนี้มีให้หมดเลย นะคะ อ๋อพวงมาลัยนะคะ จะมีตัวระบบ Cruise Control ที่มีมาให้แล้วนะคะสำหรับตัว Minor Change นะนี่ Cruise Control ยังไม่ได้แกะเลยนะ Cruise Control ตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวระบบ Paddle Shift ค่ะนะคะ เป็นเกียร์มือสำหรับใครสายซิ่งสายอ่าลุยๆ ตอบโจทย์เลยคันนี้นะคะ อ่าและประตูฝั่งคนขับให้ดูกันหน่อยค่ะนะคะ กระจกทั้ง สี่ บานนี่ปรับระบบออโต้ ออโต้ทั้ง สี่ บานเลยนะ ตัวระบบ central lock นะคะ กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มี Blind Spot Monitor ด้วยค่ะ นะคะ ปิดได้เปิดได้เลยตัวนี้ Blind Spot Monitor นะคะอ่า Blind Spot Monitor นะคะ จะเป็นตัวจุดอับนะคะ จะเป็นตัวจุดอับ อ่าจุดมุมอับอะค่ะนะคะ ทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะคะ ก็จะแจ้งนะคะ เวลารถ มาด้านซ้ายด้านขวานะคะ แล้วเรามองไม่เห็นเนี่ยจะมีไฟขึ้นที่กระจกทั้งสองฝั่งค่ะ ในส่วนตัวห้องเครื่องลูกค้าจ๋าดูห้องเครื่องใกล้ๆกันเลย ห้องเครื่องคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมโรงงาน เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ นะคะดีเซลนะคะ ตัวรถนี้ให้แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรเลยนะคะ เกียร์นี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ แล้วคันนี้เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะทำอะไรเครื่องยนต์ของโตโยต้าไม่ได้แน่นอน หลายๆท่านที่เลือกใช้โตโยต้านะคะ เรื่องการดูแล maintenance เนี่ยดูแลบำรุงรักษาโคตรง่ายเลย แผ่นเพจให้ดูกันแผ่นเพจ เพจตอกสวยงามชัดเจนนะคะ แล้วก็ฝากระโปรง ด้านซ้ายนะคะนี่รอยน็อตพวกนี้เดิมโรงงานหมดเลยนะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดตัวเม็ดอาร์คเดิมสวยหมดเลยพี่จ๋าดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ เห็นไหมคะจุดที่บอบบางที่สุดคือฝากระโปรงหน้าและฝากระโปรงหลังนะคะก็ดูอุบัติเหตุนิดนึงเนี่ยฝากระโปรงต้องมีการถอดแกะทำสีแล้ว แต่คันนี้ไม่มีเลย ตัวคานหน้าให้ดูกันชัดๆค่ะ คานหน้าสวยงามนะคะ สีคานถลอกนี่เห็นสีเหล็กแสดงว่าตัวนี้เป็นคานแท้แน่นอนนะคะรอยมาร์กรอยแต้มสีหม้อน้ำพวกนี้ยังคงสภาพเดิมจากโรงงานนะคะ น้ำมันเครื่องของเหลวดูแลให้เปลี่ยนให้ใหม่นะวันรับรถแล้วก็แบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่หมดค่ะนะคะ รถสวยๆอย่างนี้นะคะเพิ่งมาถึงที่เพชรยนต์นะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะท่านใดนะเป็นอ่ามองหานะคะอยากจะได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งสภาพดีเกรด เอ ไมล์น้อยนะคะหรือนำรถเก่ามาแลกมา turn กันได้เลยนะเรายินดีรับ turn ทุกรุ่นนะคะสำหรับใครนะคะชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจรถ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V Minor Change นะคะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโล กับราคาตั้งขาย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเลขกลมๆสวยๆเลยคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทตลอดสัญญาค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคันนี้รายได้เพียงแค่ สามหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจถ้าหากไม่ว่างเดินทางมาดูรถนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศเลยทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานฟรีค่ะไม่มีค่าบริการนะคะถ้าหากท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินนะคะรอให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถค่ะนะคะแล้วก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาลุ้นอ่ะมาลุ้นกันค่ะนะคะว่าเพชรยนต์เราจะนำรถรุ่นไหนนะคะมาให้พี่ได้ดูกันสำหรับวันนี้เอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ